สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็พามาลุยสวน จะเป็นสวนน้ำเต้าหรือว่าสวนกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบแดง อันนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบแดงอยู่นะคะ ต้นกระเจี๊ยบแดงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าอันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวที่เขากินเป็นลูกนี่นะคะ ทุกคน แล้วก็มากับพี่สะใภ้คนสวยนะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ คือคุณลุงข้างบ้าน คุณลุงข้างบ้านเขาเป็นคนปลูกนะคะ เขาบอกว่าไปเก็บเลยลูก ไปเก็บเลย มีเยอะแยะเลย ลุงปลูกไปเยอะแยะอย่างงี้นะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็ชอบกินมากๆ ลูกกระเจี๊ยบเนี่ยนะคะ ทุกคน กระเจี๊ยบสดๆ เอามากินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกไป อันนี้หลังฝนตกนะคะ เราเข้ามาในสวน มันก็จะเปียกๆนิดนึง ยังมีน้ำฝนติดอยู่นะคะ ทุกคน และเราก็มากับพี่สะใภ้คนสวย เขาบอกว่ามาช่วยฉันหน่อย ฉันทั้งตัดทั้งถือตะกร้าไม่ได้ ไอ้เราก็ โอเค โอเค เนี่ยค่ะ เขาก็เป็นคนตัดนะคะ ทุกคน ต้นกระเจี๊ยบอะไรจะสูงขนาดนี้ โอ้โห ไปสูงไป 2 เมตรแล้วค่ะเนี่ย เพราะต้นมันสูงมาก แล้วก็ลูกมันก็ลูกใหญ่ๆ แล้วก็กรอบมากนะคะ ทุกคน เขาปลูกรายได้ดีมาก ซึ่งที่ดินนี้ดีมากๆนะคะ ทุกคน ไอ้เราก็เป็นคนถือตะกร้าแล้วก็ถ่าย นี่ลูกใหญ่มากเนี่ยทุกคน เนี่ยพี่คนสวยของเราก็เป็นคนตัดนะคะ ทุกคน ซึ่งเขาเก่งอะ่ะ เขาอยู่ที่บ้านเราเขาเก่งมากนะคะ ทุกคน เขาทำอะไรได้ทุกอย่าง เขาเก่งมากเลย เรายอมแพ้เขานะคะ ทุกคน ซึ่งคนสวยคนนี้เก่งมาก แล้วก็ตัดกันต่อไปเลย คุณลุงของเราก็ว่า นี่นี่นี่ ทางนี้ก็มีเยอะนะ มาเลย เงี้ย คุณลุงของเราก็เข้ามาดูเราตัดด้วยนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าลูกน้ำเต้าเธอก็ไปตัดเลยนะ เดี๋ยวมันจะแก่ ถ้ามันแก่แล้วกินไม่ทันอย่างนี้ เพราะว่าคนที่บ้านเราเขาก็อาจจะเบื่อเบื่อแล้วแหละ แต่เราก็นานๆได้กินนะคะ ทุกคน เนี่ย เราไม่สนใจพี่ของเรา เอาพี่ของเราละ เราจะหานู่นหานี่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นี่เราก็ได้มาครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ ที่ลูกใหญ่ๆนี่ไม่ใช่แก่นะคะ คืออ่อนมาก แต่กระเจี๊ยบอะไร กระเจี๊ยบเขียวใหญ่เงี้ย เราตั้งชื่อให้ใหม่ กระเจี๊ยบเขียวใหญ่ กินกับน้ำพริก เอาไปแกง เอาไปจอ เอาไปต้ม เอาไปลวก เอาไปผัด เอาไปจุ่มน้ำพริกเงี้ยนะคะ ทุกคน โอ้โห ได้ทุกอย่าง ก็คือ เราก็เดินไปเดินมา ถามว่าต้นมันสูงไหม สูงนะคะทุกคน เราเดินลอดไปตามต้นมันนี่นะคะ โอ้ เขาบอกว่า โอ้โห กินนานแล้ว กินไม่ไหว แล้วก็แจกพี่แจกน้อง ถ้าใครอยากกินก็มาเก็บกินอย่างนี้นะคะ คนบ้านเราเขาจะไม่ขายนะคะทุกคน เขาก็บอกว่าจะใครอยากกิน เพราะว่าแต่ละบ้านเขาก็ไม่ได้กินเยอะอะไรสักขนาดนั้นนะคะทุกคน เขาจะกินกับน้ำพริก เขาก็มาเก็บนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ เขาก็ไปกิน หรือว่าเอาไปจอกับยอดฟักทองอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่พี่เขาอุตส่าห์ใส่ชุดสวยๆ มาเก็บผัก <laughs> วันนี้ชุดของพี่ของเราก็สวยมาก ความจริงเขาเป็นพี่สะใภ้ เขาก็ไม่ได้อายุมากกว่าเราหรอก อันเนี้ยนะคะ เจ้าของสวนคุณลุงของเราเนี่ย นี่นะคะทุกคน คุณลุงของเราเนี่ยใจดีมากๆ เขาไปเด็ดน้ำเต้าให้ดูนะคะ บอกว่า โอ้ ลูกใหญ่มากเลย อย่างงี้ ไอ้เราก็หัวเราะใหญ่เลย ซึ่งอายุเราไม่ห่างกัน อายุเราเท่ากันนะคะทุกคน เขาเป็นพี่สะใภ้ เราก็เรียกว่าพี่สะใภ้ เขามาเป็นพี่สะใภ้ของเรานี่แหละ และแล้วก็เราเรียกพี่ ความจริงอายุเราเท่ากันนะคะทุกคน เราก็เรียกตาม อ่ะ เขาเรียกตามนั้น เราก็เรียกตามนั้นแหละ พี่ พี่สะใภ้อย่างนี้ แล้วก็เราคุยกันแบบสนุกสนานเลยนะคะทุกคน แล้วนี่ที่จะให้ดูนี่ก็พ่อของเพื่อนนะคะทุกคนนี่นะคะ พ่อของเพื่อนเรา เขาก็งงนะคะ ทำอะไรวะ มันทำอะไรวะ อย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่เราก็แอบถ่ายเขา คุณลุงพ่อของเพื่อนนี่ก็แอบ อ๋อ เขาก็มาเก็บเหมือนกันนะคะทุกคน เขาเห็นเรามาเก็บ เขาก็มาเก็บเหมือนเราด้วย เพราะว่าเขาก็คงอยากกินเหมือนเราแหละ เราก็คุยกับเขาอยู่แป๊บนึง เขาว่าเจอ ลุงบอกว่าเจอลูกของลุงไหม เจอค่ะ เราคุยกันทุกๆอาทิตย์เลย บางครั้งเราก็นานๆได้เจอกันอย่างนี้นะคะทุกคน ลูกของคุณลุงก็เป็นเพื่อนของเรา อันนี้เจ้าของสวน เจ้าของสวนเลยนะคะทุกคน <laughs> เขาแอบมองเรา เขาว่า เอ๊ะ หลานฉันนี่ทำอะไรวันเนี้ย ถ่ายอะไรอยู่ตลอดเวลา นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็ถือกล้องไปถ่ายไป มันก็จะยกเยกยกเยก รูน้ำฝนนะคะทุกคน ตกใส่หน้าเต็มเลย <laughs> น้ำฝนเต็มหน้าหมดแล้วค่ะทุกคน คือ <laughs> เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปตะกี้นี่เอง แล้วก็ไปเข้าสวน <laughs> น้ำเต็มหน้าค่ะทุกคน ยิ่งหน้าลายเหมือนคางคกอยู่แล้วนะคะทุกคน ง่ายๆ ก็เช็ดเสื้อไปสิคะ ง่ายมากสำหรับเรานะคะทุกคน ดูสิ นางเข้าไปตัดน้ำเต้าแล้วค่ะ ลูกใหญ่ไหมทุกคน ดู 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 โอ้โห my god น้ำเต้าอะไรยาวเป็นเม็ดเลยนะคะทุกคน พี่บอกว่า โอ้โห กินเป็น ทำมื้อหนึ่งกินไปทั้งวันก็ยังไม่หมดอันเนี้ย ต้องเอาไปแจกเขาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำกินครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ เขาก็ได้มาสองลูก ถ้าเราอยู่กับนางเนี่ย เราเฮฮาปาร์ตี้ เรามีความสุขมากๆ นะคะทุกคน กับการเก็บผักของเรา เพราะว่าเราแบบว่า รุ่นเดียวกันไปไหนคุยเข้าหูกันนะ <laughs> โอ้โห กล้องเราก็เละตุ้มเต้นะคะทุกคน <laughs> เขาก็เปียกไปหมดแล้วอะ นี่นะคะ แล้วก็ได้มาละ ทุลักทุเลอยู่บ้างนะคะทุกคน พอแล้วค่ะ ได้มาเต็มแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องไปทำกับข้าวต่อนะคะ เพราะว่ากับข้าวเรายังไม่ได้ทำ เราโมแต่ไปเล็ดผักอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวป้าของเราไปสวนนี้ เราได้มาตะกร้าหนึ่งเลยนะคะทุกคน อ่อนๆ อันนี้ก็คือบ้านของพี่โมน หรือว่าบ้านของป้าเรานั่นเอง ซึ่งเราก็ตอนนี้เราก็จะทำกับข้าวอยู่ที่บ้านป้าเนี่ยนะคะทุกคน เราก็เอากับข้าวเรามาวางไว้ตรงนี้นะคะ แต่แล้วก็ทุกคน อันนี้เราก็ เมื่อกี้เราก็ไปบ้านพี่สาวมานะ เราได้น้อยหน่า น้อยหน่านี่เราไปเล็ดเองกับตัว ไปเล็ดเองเลยนะคะทุกคน ไปดึงเอาเองเลย ทุกคนดูผักสดๆ ไม่ต้องซื้อนะคะ น้ำเต้าไม่ต้องซื้อ กระเจี๊ยบไม่ต้องซื้อ แล้วก็น้อยหน่าก็ไม่ต้องซื้อนะคะ คือผักสดๆ ทั้งนั้นเลย ไม่มีปลอดสารพิษด้วยนะคะทุกคน นี่ลูกใหญ่มาก แล้วตอนแรกเรานึกว่าแก่แล้ว แต่ไม่แก่นะคะทุกคน อ่อนมาก ถ้าหยิกเข้านี่แสดงว่า โอ้โห มีเป็นคืบเลยนะคะทุกคนดู ว้าว ทุกคน บ้านเราเนี่ยดีมากๆ เลยนะคะ เราก็จะไปต่อ เข้าไปในครัว แล้วก็จบ